ไหม บ่ผ่านบอกเลยสู บอกเขาหนาเนาะแม่มันสิผ่านได้ตี อย่าว่าบอกถอกเขายัง ที่ยังก็สูอันกันน้ำแบบไม่สู อันกันน้ำแต่มันเขาหาเพื่อนยังก่อน เบลลี่เออร์ บอกเบลลี่เออร์เนาะสูมันติดเนาะสู
มีเวลา โอ้ย
จะรีแล้ว
นุดแล้ว
เลิศตีสวย
เออเดี๋ยวยายหนุ่ม
เขาเมื่อยพอดีเขากับเมื่อ
5-1 บ้า แล้วบาดแล้ว ว่าเลยพันหยด
ออกมาอีกกันอ่ะ
สวย
เราต้องไม่ยอมเพราะเราก็เล็กน้อยพี่เล็กน้อย
บอยได้ยังบาท
ไปเลย
อะไรนะ
เกมเริ่มแล้ว
เพราะไอเอิญกูลงแล้วสูน่ากลัวลิลอ
ไป
โอ้ย
ไม่บ่ได้ ลง ลงไหม คนรู้บนสุด แม่ว่าจะ
โอ้ยโลดแล้ว
ไป
บนู บนูทำงานลูก อยู่หลังเย็นหมุนที่ยัง มาบัดนี้หมุนที่เดียว เออชัดเจนไหม
ไม่เป็นไรเป็นแพ้ชนะเปลี่ยน
สวย หยิบมาเกิดลูก นิดนี้ด้วย
ลา
กูจะไปซื้อพรุ่งนี้แหละกูจะมาออกกำลังกายเหมือนกัน
ได้ไปเรียนแก้มอนี่ มาแล้ว
เอาไปเอาใหม่
เอาไปเอาใหม่ เย็นลงเย็นลงเย็นมาแล้ว ปุ่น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 นู่นอ่ะ สวยมาก โอ้ ฉีด นี่หลอกอีกคนดู
คือแล้วเจ้าไปตีนั่น
6-1หมอเด่นเป็นเนาะ เป็นหมอเป็นลูก
แค่มือ
วิ่ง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 
นี่เนี่ย
ดีมากโอ้ย
คนจ่ายอยู่นะ
เอาหัวน่ะ
ไป
โอ้ยโทษ จ้าเกือบพลิกเหมือนกัน บอลบอลบอล
ตีตีเลย
ตีได้กับตีละเม
ตัดแล้ว
แต่กูแกงตัวเต็มสูตรเลยมึง
ใส่น้ำถ้วยกับว่าเคยใส่เกือบสบาย
โอ้ยโทษ มันฟ้าเปิดบนท่านเลย
เลย
ก็เก่งนะสูมาแล้วระวังเด้อ
แม็กแม็ก ตามแนวเรียน
ไหนตี ตีหัวบ้าน
ได้ได้ได้ สุดหัวเสา โทษโทษโทษก็ต้องบอกนะได้ได้ได้ ตีเลยค่ะ
มาส่ง
จอฝน